สวัสดีครับพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะผมวันนี้นะครับผมมากับรถเก๋งอีโคคาร์นะครับผมเครื่อง 1,200 นะครับคันนี้ก็เป็นเจ้า HONDA BRIO AMAZE นะครับผม 1.2V เกียร์ธรรมดานะครับปี 2013 นะครับคันนี้ผมเปิดราคาให้ถูกๆเลยนะครับผม 169,000 บาทแค่นั้นเองนะครับคันนี้ผ่อนงวดเพียงแค่ 3,200 บาทนะครับผมตลอดสัญญานะครับสำหรับคันนี้นะครับผม บอกเลยว่าคันนี้สวยแน่นอนนะครับใครได้เอาไปเนี่ยคือถือว่าคุ้มนะครับเฉลี่ยต่อวันเนี่ยวันละ100 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมมา รีวิวรถให้ดูนะครับสำหรับ Honda คันนี้นะผมในส่วนของไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟ หลอดฮาโลเจนนะครับผมเนี่ยไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในตัวกระจังหน้าโครเมียมนะครับโลโก้โครเมียมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นสีขาวนะครับยังไม่ใช่ขาวมุกนะครับเป็นขาวธรรมดานะครับผมเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับก็เครื่องของเขาจะเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับผม4สูบ16 วาล์ว90 แรงม้านะครับตัวนี้มีระบบเบรก ABS มาด้วยนะครับผมเนี่ยห้องเครื่องแบบนี้เลยนะครับผม ก่อนส่งมอบนะครับเราทำการเช็คถ่ายของเหลวสายพานนะครับน้ำมันเกียร์นะครับผมทุกอย่างเราดูแลหมดเลยช่วงล่างผ้าเบรกโช้คต่างๆนะครับผม ก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ยพวกมกบาร์โค้ดอะไรยังอยู่ครบนะครับตัวนี้นะครับรถนะครับผมไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับเนี่ยคานหน้าคือ เมคอาร์ตอะไรคือยังอยู่ปกติหมดเลยครับแล้วก็สี mark จากหัวน็อตเนี่ยนะครับผมโอเคยังถือว่า คงเดิมนะครับผมยังถือว่าเดิมนะคันนี้ โอเค ก็จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนอะไรทั่วไปนะครับผมมาดูในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับตัวนี้นะครับได้ล้อแม็กไปด้วย เนี่ยได้ล้อแม็กขอบ15สีดำนะครับน็อตน้ำเงินขนาดยาง 18555 15 ยางบิดสโตนนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยเนี่ยยางปี 2021 นะครับพร้อมใช้งานยาวๆเลยนะครับผม มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับผมแล้วก็หัวกระจกสีตัวรถนะครับตัดดำ เนี่ยเสาอากาศนะครับเป็นกุญแจรีโมทตัวนี้ล้อหลังล้อแม็กเหมือนกันนะครับขนาดยางเท่ากันนะครับ 18555 15เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับผมด้านท้ายนะครับผมไฟท้ายเนี่ยก็เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับมีโลโก้ BRIO AMAZE นะครับเซ็นเซอร์หลัง2จุดนะครับตรงกลางเนี่ยจะตัดลวดลายโครเมียมมาแบบนี้นะครับผมมาดูด้านท้ายนะครับเนี่ย เปิดออกมาก็มีแผ่นรองนะครับของ BRIO AMAZE นะครับผมตัวนี้ก็ใส่ของได้เยอะนะสำหรับใครที่ จะใส่ของนะครับผมสูงระดับความสูงเนี่ยคือสูงเลย กว้างนะครับผมหรือก็ใส่ของได้โอเคนะสำหรับรุ่นนี้นะครับผ่อนงวดไปแค่ 3,200 บาทนะก็คือปัจจุบันนี้นะครับผมมอไซค์เนี่ยบางรุ่นนะครับย้ำว่าบางรุ่นนะครับผ่อน 4,000 5,000 แล้วนะครับผมทุกวันนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ 3,000 กว่าบาท ไม่ตากแดดไม่ตากฝนนะครับนั่งแอร์นั่งอยู่ในห้องแอร์ ฟังเพลงสบายๆนะครับมาดูภายในครับ เนี่ยภายในนะครับกระจกไฟฟ้านะครับผมตัวนี้คือภายในเนี่ยจะตัดสีเบจสีน้ำตาลสีดำนะครับตัดมาหลายสีมากเลยนะครับผมเนี่ยช่วงคอนโซลเนี่ยจะเป็นดำตัดน้ำตาลนะครับ พวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้าเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับผมตัวนี้แล้วก็ เบาะของเขาเนี่ยจะออกเป็นในโทนสีออก น้ำตาลหน่อยนะครับผมเนี่ยลักษณะเบาะจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแอร์เป็นปรับแบบ manual เครื่องเล่นก็ สามารถเล่นAM FM AUX USB ได้นะครับผมตัวนี้ถือว่าโอเคนะงวด 3,000 บาทเนี่ยดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเนี่ยเบาะหนังกันแต่ว่าในส่วนของ แผงประตูด้านข้างเนี่ยจะตัดสีเบจ เบจตัดน้ำตาลนะครับเป็นลักษณะเหมือนลายไม้นะครับผมแบบนี้ นะครับ 3,000 บาทแค่นั้นเองนะครับคันนี้นะครับก็ใครที่ อยากได้นะครับผมใครที่ต้องการนะครับรุ่นนี้รู้สึกว่าจะมีสีขาวแล้วก็ดำนะครับผมที่เป็นเกียร์ธรรมดาราคาไล่กันเลยนะครับ 169,000 บาทแค่นั้นเองนะครับผมใครสนใจโทรหาเรานะครับ 081-238-6699 นะครับผมสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการครับ